การตายของคนเรานั้นก็เพียงแต่ว่าละร่างกายนี้ไปหาร่างกายใหม่ สิ่งที่จะไปหาร่างกายใหม่นั้นก็คือใจดวงเดียวที่เรามีอยู่นี่แหละ เมื่อเราไปหาร่างกายใหม่นั้น เราจะไปได้ร่างกายอะไรนั้น ก็สุดแล้วแต่กรรม ถ้าเราทำกรรมไม่ดี เราก็ไปได้ร่างกายที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสุนัขสุกร เป็นโคกระบือ เป็นอะไรก็ได้ ถ้าหากว่าเราทำกรรมดี สร้างบุญสร้างกุศล เราก็จะมีร่างกายเป็นเทวดา หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เรียกว่าบุญช่วย